อลิสรู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงรักที่นี่ อากาศก็ดี วิวก็สวย ผู้คนก็น่ารัก
อันนี้เป็นงานประกวด คนทำงานสายแฟชั่นเนี่ยให้ไปรวมทีมกันมา ผมเป็นดีไซเนอร์ให้กับทีม แล้วก็อลิสเป็นโมเดล
เรื่องการแย่งชิง การแข่งขันเนี่ย เราชอบ
วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงคุณซินดี้เกิดป่วยกระทันหัน ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะให้อลิสกับคุณมาวินเดิน finale ปิดท้ายสำหรับวันนี้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราต้องมาฉลองว่าที่แชมป์คนใหม่กันแล้วล่ะค่ะ
ฟังนะบี บีจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ดีคิดว่าบีก็แค่อยากจะไปเล่นสนุกกับเพื่อนกลุ่มใหม่ของบี ไม่คิดว่าจะจริงจังแล้วก็เลยเถิดไปขนาดนี้
รักเขาไม่ใช่หรอ รักแล้วไม่บอกเขาล่ะ
โอ้ที่รักฉันนี่แทบทนไม่ไหว เมื่อความเหงาเข้ามาก่อกุมหัวใจ มันคิดถึงเธอ มันอยากไปหาเธอ อยู่ตรงนี้มันทนไม่ไหวแล้วใจ
พี่ไม่รู้หรอกนะว่าอลิสไปเครียดเรื่องอะไรมา พี่ก็ดีใจที่อลิสคิดถึงพี่เป็นคนแรก
คุณก็เอาชนะให้ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ สู้ๆครับ
กำลังพูดถึงพวกเราอยู่ใช่ไหมคะ ไปค่ะ